ป๊าดพี่น้อง ปีนี้สาวน้อยเป็นปีทองของสาวน้อยค่ะ เวทีกะทอง ป้ายไฟกะโทนสีทองค่ะพี่น้อง ปีทอง ปีเงิน ปีทอง ว่ามันเปลี่ยนสีได้พร้อมพี่น้องค่ะ <laughs> อุ๊ย
เขาก็ต้องเห็นใจเพิ่นมาหาเฮาตัวเนาะ อุ้ย
พี่น้อง หนูก็ว่าอยู่ปีนี้ปีทองว่าซั่น หนูว่ามันเปลี่ยนสีได้พร้อมพี่น้องคะ หนูว่า เออ หยุบหยาบหยุบหยาบอยู่บัด โอ้ยเนาะ สาวอันนี้เนาะ พาไปเบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้อง ใกล้ชิดติดขอบป้ายไฟ ไฟช็อตเด้อ ไฟช็อต ตัวสอค่ะ สระอา ไปใส่กันมีแต่ผู้กัดหนู ตัวสอค่ะ สระอาค่ะ วอแหวน หรือวอวี นอเณรค่ะ นอหนู นอหนู นอใน อันนี้ไม้โทค่ะพี่น้องค่ะ กูฮู้แล้วพี่น้องว่าอย่าเว้าหลายอีนี่ ว่าซั่นก็ได้ว่า แม่ฮู้แล้วล่ะล่ะ แม่เกิดก่อนโตอยู่ ที่ว่าเนาะพี่น้องค่ะ ตัวอ อโอ่ง ยอยุง สระเอ พอพานค่ะ ซอช้าง ลอเลีย <laughs> โอ้ย เป็นบ้า พี่น้องคะ หนูจักสิถ่ายอิหยังเนาะค่ะ หนูก็เลยถ่ายไปทั่วไปทีพี่น้อง ใครอยากเจอนะคะ อยากดูป้ายไฟใหม่ คือว่าแสนกว่าบาทอีหลีบ่คะอาจารย์
บ่รู้นำเพิ่นเด้อครับ
แสนกว่าบาทว่าซั่น แต่ป้ายไฟก็เป็นแสนค่ะพี่น้อง
ครับ แค่มันเป็น
สุดยอดมากๆเลยค่ะ อันนี้แผนกติดตั้งแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
อาจารย์เฮ็ดบ่นี่ค่ะ อาจารย์ได้เฮ็ดบ่นี่ค่ะ
เฮ็ดอันใดครับ
ป้ายไฟเนี่ยค่ะ
เฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ด แล้วผมก็มาใส่ไฟเอาเอง เพิ่นตัดให้ เฮ็ดนำกันครับ แค่แยกกันมาเฮ็ด
สุดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ หนูก็เพิ่งเห็นมื้อนี้คือกันค่ะพี่น้อง ป้ายไฟ ระยะ 5 เมตร ก็นึกว่ามีสีเดียวเนาะ ด้วยความบ่ปองค่ะพี่น้องค่ะ ทางนี้เพิ่นก็กำลังเซตระบบไฟนะคะ ไลติ้ง ต่อสายไฟ ต่อมิก เป็นระบบมิก ไม่ใช่ระบบไฟ เว้าผิดค่ะพี่น้อง ระบบมิกพี่น้องค่ะ มิกเสียงนะคะ ลำโพง รถลำโพงสองคันใหญ่ ตั้งตระหง่าน มีจักดอกเนาะ ดอกลำโพงนี่ ป๊าด สะออนเด้ค่ะ เขานับเป็นคู่บ่นะ ถ้ามันมียี่ห้อ ใบหนึ่งต่อยี่ห้อหนึ่งแม่นบ่คะพี่น้องคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24 ดอก 24 ใบพี่น้องคะ ตู้ห้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด 16 ใบ เขาเอิ้นตู้เบสบ่ค่ะ 24 บ่รู้ค่ะ เอิ้นบ่เป็นค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีความรู้เม้นบอกแหน่เด้อค่ะ อีพ่ออีแม่ผู้ใดมีความรู้เรื่องตู้ลำโพงเม้นบอกแหน่เด้อค่ะว่าตู้ข้างล่างนี่เขาเอิ้นว่าตู้หยัง
เอาถุงปุ๋ยมานั่งกุยหลังฮ้าน
เอ้า <laughs> ตู้เทิงๆ ตู้ห้อยนี่มันเป็นเสียงอิหยัง เม้นบอกหล้าแหน่เด้อค่ะ แต่ว่าหล้าสิไปหาลักถามอยู่ค่ะพี่น้อง อยากฮู้อยากเห็น โอ๊ย พุทโธ พุทโธ อย่าเตะไฟเพิ่นเด้อ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ 24 ใบกับ 18 ใบ เขาเอิ้นเป็นดอกหรือเป็นใบ ก็บ่รู้คือกันค่ะ
ไลฟ์สดทีละ
ถ่ายคลิปค่ะแม่ ถ่ายไปเรื่อยๆ ล่าสุดบ่มีแนวถ่าย นับดอกลำโพงแล้วค่ะ ว้าวมาก พี่น้องคะ วันนี้ถึงแจ้งแน่นอน สอดแจ้งโคโลค่ะพี่น้อง มีฮอดลำเรื่องเลยค่ะ อุ๊ย เงินไผนี่ พ.ศ. เท่าใดนี่ ดูดู พ.ศ. 2553 ค่ะพี่น้อง เอาไว้รอนี่แหละ เงินบวงสรวงมื้อวานนี่มั้งค่ะ อุ๊ย เงินบวงสรวงมื้อวานหรือเปล่า จะเอาเหรียญมาใส่ เอาเหรียญมงคลมาให้อะ เงินบวงสรวงมื้อวานมันเหี่ย เขาเจ้าหว่าน เงินหนูนี่แหละค่ะ หนูก็เลย เงินใส่พาน เงินบาทใส่พานตอนนั้น ผู้ลางคนบ่ได้พกเงินมา แต่ว่าหนูมีติดรถเงินบาท ก็เลยเอามาใส่ให้เพิ่นค่ะ ก็สิได้บุญนำเพิ่นอยู่ดอกค่ะ สาธุ <laughs> ไปยามร้านลูกชิ้นก่อนค่ะพี่น้องค่ะ กินยำครับ แม่ค้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อีแม่เอายำมาม่าให้หลานแหน่ค่ะ
มีปลา มีฮอทดอกแดง มีสีเหลือง มีชีส
หล้าบ่ใส่แต่ลูกชิ้นปลา จ้ะ 50 บาทใช่ไหมคะ
50 ใส่มาม่านำบ่
ใช่
50 บาท
ขาประจำค่ะพี่น้อง
จ้า
มื้อใดบ่มีหยังถ่ายก็มาถ่ายแม่ค้านี่ล่ะค่ะ
มาถ่ายคนผู้ให้นี่แหละ
บ่ผู้ให้ดอกแม่
ถ่ายคนผู้ให้ คนขี้ร้ายนี่ล่ะ โอเค
ผู้ใดงามลองให้บินขี่คือนกดู <laughs> เซเว่นอีเลฟเว่นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เมื่อไหร่ก็แวะมา
เดี๋ยวไปย่างไปเอาโทรศัพท์มาโอนเงินให้เพิ่นก่อนค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังคือเก่าค่ะพี่น้องคะ สวัสดีครับผม พาเบิ่งไฟกับลำโพงค่ะคลิปนี้ ดูไฟกับลำโพงค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย
ชมรมคนเสียงแหบบ่เฮาเอ้ย
แม่นค่ะพี่น้อง เสียงเฮาบ่มีแล้ว เปิดฤดูกาลมื้ออื่นก็ขอให้เสียงมาเด้อค่ะ บ่ค่อยหยังดอก
ขอให้เสียงมาอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ชมรมคนเสียงแหบกับพี่ป๊อปนะคะ
ไม่มีที่ว่าง
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ